สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
แบงค์เดี๋ยว
ผมแบงค์จากช่องแบงค์ JBJB ครับ
ไก่แล้ว
ก่อนไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันได้เลย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่องแบบสกาย
มันยังไม่ใช่แก รักษาลากอยู่นี่
ครับ
ถ่ายก่อน
ก่อนที่เราจะไปเริ่ม
และตอนนี้นะครับ เรา
ไม่ให้หลอเฉย
จะมาสอนสร้างเรือบัค
ใครด้วย
แค่เรา
แต่ลาก
เอาบล็อกกาวไว้ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็เอาบล็อกกาวมาก่อนที่จะทำ
แบงค์
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กดเอาตรงนี้ออก
ที่กูลง
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เอาบล็อกกาวมาวางเอาไว้แล้วก็กดล่อนเรือ
แบงค์เราขอไปได้ไหมครั้งนี้
เรารู้ ขอหาบล็อกกาวแป๊บอยู่หายไปไหนอะ
ไม่ใช่ใหม่ๆมันเคลือบมาเนี่ย
เราต้องมาพูดด้วยกัน
มันก็ผลิตให้พังอยู่แล้ว
โอเคไหม
ไม่เจ็บ มันไม่ได้กัด
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเอาอันนี้มาก่อน
มาแล้ว แล้วก็หาบล็อกกาวมาใส่
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้แล้ววางแบบเนี้ยแล้วก็กดล่อนเรือได้เลย เอ้ยไม่ใช่แบบนี้เกินแล้วเกินแล้ว
แม่ง
โอ๊ย
มุ่งมั่นเลย
เฮ้ยเกินแล้วเกินแล้ว แบบนี้เกินแล้ว รอเราด้วยแบบนี้เกินไป พอแล้วแค่นี้ได้แล้ว อย่าผมสอนสร้างมา
เมื่อกี้มันก็กระดูก แก๊ก
โอ้เฟก
ไม่เห็น
สกายเราทำผิดพลาด ทำไม เราทำผิด โอ้โหเรือใครนะโคตรสูง
เดี๋ยวเขาทำอันนี้ต่อนะ อันนี้เขา
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสร้างเรือสูงสูงเหมือนกัน
เอ็กซเรย์ว่าลากยังไงอยู่ เขียนทำว่า
แล้วก็บังเอิญไปเจอเรือสูงสูงด้วย
สองหนมีก็คือจับมันเนาะ
นี้
เดือนสองหน
ผมสร้างอันนี้ดีกว่า
มันหมื่นกว่าบาทแบบ
ผมมีอาวุธโกงอาวุธหนึ่ง
พันกว่าบาทต่อหนไง
ใช่มันเป็นปืนใหญ่ใช่ไหม ผมกำลังสร้างบ้านหลงสูงสูงอยู่เป็นไงสูงปะล่ะ
ใช่ มันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึง
อุ้ยน่าสูงมาก
อุ้ยบล็อกหมดแล้วใช้900บล็อก เฮ้ยบล็อกอะไรเหรอ
ไม่ถ้าพูดถึงมัน
โอ้ยไอ้
ใส่จริง แต่นี่เราก็ไปทำคนก็ไม่กี่ตังค์
เอ้ยเอ้ยเรือ
แต่นี่
ไอ้ ไอ้โอ้ย
พันหรืออะไรเงี้ย
แล้วนอนอุ้ยขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา โอ้ยตกไป มือไปโดนใช่ไหม
แบงค์แบบแต่งตัวเท่มาก
ใช่ คุณไม่มี Robux ใช่ไหมคุณ คุณไม่มี Robux ใช่ไหมคุณสกายแปด
ทำไมอ่ะ
ก็ รู้สึกคุณไม่ค่อยมี Robux เลย
ผมไม่อยากจะใช้อยากเปลือง
โอ้มีกี่ Robux อะ
ผมมี100
โอ้โหเรามี5แล้วเรา
มีอันนี้ มี100,000
โอ้เยอะมาก
มี100,000
โอ้100,000โคตรเยอะอะ
ใช่
แล้วขอพิมพ์ข้อความเลยแป๊บนึง
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกายถอยหลังไปอย่าโดนถอยไป นี่ถ้าเกิดดวงการตำหมดถ้าเกิดพังนี่คือพังทั้งอันเลยนะ เจ๊งพังทั้งกระแพงเนี่ยพื้นอันเนี้ยพังทั้งอันเลยจริง ถ้าเกิดนี้แตกคือพังทั้งอันน่ะ
เราค้างอ่ะ
เฮ้ยสกายอย่ากระโดดถ้าเกิดกระโดดมันจะถอยหลัง เฮ้ยเรือมันติดเรือติดเรือติด ไปแล้ว เฮ้ยละ เฮ้ยด่านต่อเฮ้ยด่านต่อไปเป็นไวโอลินโหคนโหดอ่ะ เอ้ย
โคตรเกลียดด่านนั้นอ่ะ
โอ้ยสกายนี่ดูนี่นี่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย กระโดดมาดิจะได้เพชรไวๆ โหเราลืมไป
มากล่ามหายเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย